ซื้อวัวผอมหรือวัวอ้วน แบบไหนจะให้กำไรดีที่สุด คิดแบบผมครับ คิดต่าง เดี๋ยวจะรู้เหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกเลี้ยงวัว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีก็ สวัสดีครับ EP นี้เป็น EP ที่ 23 แล้วที่มาพบกับเด็กขุนวัวเหมือนเดิม ก็ EP นี้ ผมจะมาพูดเรื่องนี้พี่ๆน้องๆคงจะคิดนะครับว่าการซื้อวัวผอมหรือวัวอ้วน แบบไหนจะให้กำไรดีที่สุด คิดแบบผมครับ คิดต่าง เดี๋ยวจะรู้เหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกเลี้ยงวัวอ้วน หรือวัวผอมไปดูกันครับ
Okay.
ก็คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆที่เริ่มหัดเลี้ยงวัว ในตัวของผมที่ผมเริ่มเลี้ยงวัวนะครับนะ ผมก็เคยปรึกษาไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องแหละ ผมก็มาถามคนแก่ๆว่า พ่อแม่ น้าป้าอะไรต่างๆเนี่ยว่าผมควรจะเลือกเลี้ยงวัวอะไรดีครับ ผมไม่เคยมีประสบการณ์ ผมก็เข้าไปถามแหละ ผมก็ ทุกคนล้วนแต่ให้คำตอบมาเป็นคำตอบเดียวเลยนะครับนะว่า วัวผอมให้กำไรมากที่สุด ให้กำไรดี เวลาเราซื้อวัวโครงมาแล้วก็เอาไปทำเอามาให้กำไรเนี่ยเรามันให้กำไรดีที่สุด ผมก็มาลองเลี้ยงดู ผมก็เลี้ยงวัวทั้ง3 เดือน งานนั่งเกาหัวอยู่ทำไมมันไม่ค่อยได้กำไรว่าเลี้ยงวัวเดือนกว่าทำไม ผมก็เลยมาเปลี่ยนครับ มาเลี้ยงวัวอ้วนทีนี้ วัวอ้วนตัวที่ผมซื้อมา3 วันผมได้กำไรแล้ว บางทีนะครับ ผมซื้อมาวันบางทีผมซื้อมาวันเดียว ผมได้กำไรประมาณ 12,000 13,000 แล้วมีคนมาให้ ลองคิดดูนะครับว่า วัวอ้วนหรือวัวผอมจะให้กำไรดีกว่ากันนะครับ ลองคิดดู วัวอ้วนเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเราต้องเอามาเลี้ยงอาหารดีขนาดที่แบบมันผอมขนาดนั้นเราต้องมาอัดอาหารมาอะไรอาหารไม่ใช่นะครับวัวที่อ้วนอยู่แล้วเขาให้กำไรดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเขาคือวัวที่ดูดีแล้วก็สวยอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเอามาขุน ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องเอามาเสียค่าอาหารอีกมากมาย ถูกต้องไหมครับ ที่ผมบอกลองคิดไปตามผมดูนะ ที่ผมบอกผมมานั่งเลี้ยงอยู่ประมาณ3 เดือน2 เดือน3 เดือนเนี่ยผมลงทุนไปประมาณสัก 3-4 หมื่นเนี่ย ให้กำไรผมมาแค่ตัวละ 1,000 2,000 นะ 2-3 พันอาจจะ 2-3 พันพอมันอ้วนแล้วเราก็ได้ขายนะครับ บางทีอาจจะให้ 4-5 พันก็มี แต่ลองคิดดูนะครับว่ามันใช้เวลาระยะเวลาเนี่ย 4-5 เดือนเลยนะครับที่ผมเลี้ยงเนี่ย3 เดือนก็มี2 เดือนก็มีตัวไหนที่ผอมอ่ะที่เราอัดอาหารแล้วบางทีมันไม่ขึ้นเนาะไม่ใช่บางตัวมันไม่ใช่ทุกตัวนะครับที่ว่าเอามาอัดอาหารแล้วมันจะอ้วนบึ้บบับแบบเร็วไม่ใช่ครับบางตัวเขาใช้เวลาระยะเวลานานนะบางตัวเขาก็ใช้ระยะเวลาสัก 2-3 เดือนเขาอ้วนแล้วบางตัว 4-5 เดือนก็ยังไม่อ้วนอยู่มันก็ต้องมีทั้งยาบำรุงยานู่นยานี่นะครับนะวัวผอมอ่ะมันถึงจะมากลับมาอ้วนแต่วัวอ้วนเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ครับวัวอ้วนเนี่ยอย่างที่ผมเคยเจอมาเหมือนวัวผอมแล้วผมมาลองเลี้ยงวัวอ้วน บางที ที่ผมบอก วันหนึ่งผมก็ได้กำไรแล้วผมไม่จำเป็นต้องมาเสียค่ายาไม่จำเป็นต้องมาเสียค่านู่นค่านี่เลยนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องมาเสียค่าอาหารที่แบบโอ้โหต้องให้กินแบบ โอ้โหหนักหน่วงขนาดนั้นนะไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่ากินแบบโอ้โหเฮอร์คิวลิสกินแบบเดอะฮักกินอะไรไม่ใช่ครับ คือผมเอามา บางที วันหนึ่ง 2-3 เดือนเอ้ยไม่ใช่ 2-3 เดือน 2-3 อาทิตย์บางทีเขาให้ผลตอบแทนเราแหละจริงๆครับวัวอ้วนนะคือไม่ว่าจะเป็นผมก็เลยมีคนหลายคนแหละมาปรึกษาผมในเฟซเนี่ยผมว่าเยอะนะประมาณสัก 20-30 คนแหละเขาก็ถามแหละว่า พี่ครับวัวอ้วนผมจะเริ่มเลี้ยงวัวเนี่ยคือผมจะเริ่มเลี้ยงวัวอ้วนหรือวัวผอมครับผมอยากรู้ผมก็พูดผมก็ถามกลับแบบนี้แหละครับว่าก็ลองคิดดูครับว่าวัวอ้วนบางทีเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ให้กำไรแล้ว และ วัวผอมล่ะบางที3 เดือน ก็ยังไม่ได้ให้กำไรถูกไหมครับบางทีอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับผมบอกอะแต่วัวอ้วนเนี่ย มันเป็นวัวทุกตัวแหละถ้าวัวตัวไหนอ้วนแสดงว่าเขาผ่านการเลี้ยงดูที่ดีมาอยู่แล้วเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปหนักใจเกี่ยวกับการเลี้ยงขนาดนั้นนะครับเนาะผมว่า เนี่ยก็คือวิธีการที่การเลี้ยงวัวนะครับนะที่ผมเลือกเลี้ยงแล้วก็ใครมาแนะนำของผมเนี่ยผมก็จะแนะนำไปอย่างนี้แหละว่าผมเวลาผมเลือกซื้อเนี่ยผมเลือกซื้อวัวอ้วนครับผมไม่เลือกซื้อวัวผอมนะเพราะว่าวัวผอมมันก็อย่างว่าแล้วแต่ความคิดของคนนะแต่ความคิดของผมคือวัวอ้วนอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเอามาเสียค่าใช้จ่ายอะไรให้มันเยอะมาก ราคาอาจจะสูงกว่าวัวผอมหน่อยแต่ขึ้นอยู่กับสายตาเรามากกว่าครับขึ้นอยู่กับทักษะการที่เราต่อการที่เราคุยราคามากกว่าครับไม่เกี่ยวกันนะครับว่าเราจะซื้อวัวผอมวัวอ้วนราคาจะต้องแพงมากกว่าวัวผอมขนาดนั้นบางทีวัวผอมราคาอาจจะแพงมากกว่าวัวอ้วนก็ได้ครับมันขึ้นอยู่กับทักษะเวลาเราหาวัวเวลาเราไปเลือกซื้อวัวนะครับนะเราจะดูตรงไหนเหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูอะว่า ทำคลิปเราไปดูวัวเนี่ยดูแบบนี้นะดูสันหลังนะดูไหล่หน้านะดูก้นนะเนี่ยผมถึงทำคลิปให้ดูไงครับจะได้เป็นตัวอย่างประกอบกัน ลืมไปเลยครับความคิดเก่าๆอ่ะเหมือนที่คนสมัยเก่าคนสมัยก่อนที่เขาเอามาคิดอ่ะผมลืมไปเลยนะครับตัวนั้นอ่ะคนที่ไม่ว่าจะเป็นพวกพ่อแม่พี่น้องที่เขาเข้ามาเตือนผมว่าทำไมต้องซื้อวัวอ้วนทำไมไม่ซื้อวัวผอมเข้ามาขุนเนี่ยผมบอกเลยว่าความคิดนั้นน่ะมันเก่าไปแล้วอันนี้คือความคิดใหม่เลยที่ผมไปเก็บเกี่ยวผมไปทำความรู้จักมาคือบางทีเราอย่าไปคิดครับบางที ว่าวัวอ้วนราคาแบบเนี้ยมาแล้วเราจะทำกำไรให้ไม่ได้อะ ความคิดสมัยก่อนหรือความคิดคนที่เขาเคยเลี้ยงมาก่อนจะเป็นความคิดที่ถูกเสมอไปครับอาจจะมีความคิดที่ถูกหรืออาจจะมีความคิดที่ผิดก็ได้มันไม่ถูกต้องเสมอไปครับว่า ความคิดสมัยก่อนที่เขาเคยบอกเคยสอนกันมาเนี่ยมันเป็นความคิดที่ ได้กำไรแน่นอนถูกต้องแน่นอนนะเราลองคิดต่างดูครับคิดเหมือนผมดู เหมือนผมเนี่ยผมก็จะคิดต่างผมจะไม่คิดเหมือนใครครับผมจะคิดออกนอกกรอบไปเลยครับเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าต้องไปทำงานอย่างนี้นะต้องทำแบบนี้นะถึงจะได้กำไรไม่ใช่ครับลองคิดต่างดูครับเช่น เราเวลาเราซื้ออย่าไปคิดว่าเราจะซื้อวัวแต่วัวแดงแป๊ดเงี้ยไม่ใช่ครับตัวผมไม่ค่อยคิดแบบนี้นะผมก็จะคิดต่างเลยผมจะดูที่เนื้อผ้าเนื้อตัววัวอย่างเดียวครับผมไม่คิดเรื่องดูเรื่องสีวัวนะครับนะอย่างที่ผมบอก
Okay.
เพราะ เพื่อนๆที่ทุนน้อยครับอย่างว่าบางทีเงินน้อยอาจจะซื้อวัวอ้วนได้แค่2ตัวแต่ว่าซื้อวัวผอมได้4ตัวถูกต้องไหมครับแต่ลองคิดดูนะครับนะว่าวัว4ตัวเนี่ยเวลาเขากินเนี่ยเขาก็กินเยอะนะครับวัวที่ผอมเนี่ยเขาหิว และเขาไม่เคยได้กินอาหารที่เต็มอิ่มเนี่ยเขามากินถ้าเราให้อาหารเขาเต็มอิ่มเนี่ยเขาก็กินเยอะนะครับคือมันก็เพิ่มต้นทุนในการเลี้ยงเราไปแล้วอีกครึ่งนึงนะครับลองคิดดูแต่วัวอ้วนอยู่แล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้กินหนักหน่วงเขากินปกติของเขาเขาก็ยังอ้วนเหมือนเดิมก็2ตัวกับ4ตัวลองมาคิด เรื่องต้นทุนอาหารดูนะครับนะมันก็ต่างกันแหละเวลาเราเลี้ยง2ตัวก็จะลดต้นทุนเรื่องอาหารและ4ตัว ลดต้นทุนไหมครับไม่ลดครับ4ตัวถูกต้องไหมครับ4ตัวไม่ลดต้นทุนเลยแถมต้นทุนหนักมากกว่า2ตัวอีกถูกต้องไหมครับแล้วลองคิดดูว่า ไอ้2ตัวเนี่ย2ตัวอ้วนเนี่ยมันอ้วนอยู่แล้วมันมีโอกาสที่จะขายได้ในระยะเวลา1เดือนถึง2เดือนถูกไหมครับไม่บางส่วนตัวผมแล้วไม่เกิน2เดือนนะครับได้ขายแน่นอนเนี่ยไอ้วัวอ้วนเนี่ยเพราะว่ามันอ้วนอยู่แล้วบางทีอาจจะได้ขายภายในเดือนนี้เลยแต่ว่า4ตัวนี้แหละครับ ที่มันเป็นวัวผอมเนี่ยผมบอกเลยว่าเราเลี้ยงมาแล้วอ่ะ บางทีอาจจะได้ขาย4เดือนก็ได้5เดือนก็ได้เนี่ยแล้วลองคิดดูว่า4ตัวเนี่ย ลงทุนเท่ากับวัว2ตัวนะครับ กำไรเท่ากับวัว2ตัวแต่4ตัวใช้ระยะเวลานานมากอาจจะใช้แบบลงทุนเท่ากันนะครับอาจจะลงทุน 50,000 หรือ 60,000 สมมติลงทุน 60,000 เนี่ย พี่ๆน้องๆลองคิดดูนะครับว่า4ตัวเนี่ยใช้ระยะเวลา5เดือนถูกต้องไหมครับแต่2ตัวเนี่ยใช้ระยะเวลาแค่เดือน2เดือนเองได้ขายแล้วเงินทุนไม่จมด้วยครับแบบเนี้ยที่ผมคิดนะเงินทุนไม่จม แถม ใช้เวลาได้เลี้ยงใช้เวลาเลี้ยงน้อยเราไม่เหนื่อยด้วยครับต้นทุนเราก็น้อยเวลาเราซื้ออาหารหรือเราหาหญ้าเนี่ยเราจะสบายนะครับไม่ได้ว่าโอ้หาหญ้าแบบ4ตัวเนี่ยคือลองคิดดูครับวัว4ตัวมันก็กินไม่ได้น้อยนะครับเนาะแต่วัว2ตัวเนี่ยเราก็มีอาหารข้นด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็จะแบบ เราก็จะได้ไม่เหนื่อยด้วยเราก็จะได้แบบลดต้นทุนเรื่องอาหารด้วย แถมเงินทุนไม่จมครับเงินทุนจมเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับนะ สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงวัวไม่ใช่ว่าเลี้ยงวัวเป็นปีถึงได้ขายอันนี้เขาเรียกว่าทุนจมครับที่ผมบอกนะ ส่วนตัวผมไม่เอาทุนมาจมแบบนี้มันเหมือนทำบ้านละครับ ถ้าเอาเงินไปทำบ้านเนี่ยเราอาจจะได้อยู่ก็จริงครับแต่ทุนมันจม เช่นเอาเงินไปล้านหนึ่งทำบ้านล้านหนึ่งอ่ะเงินมันก็จมไปแล้วล้านหนึ่งถูกต้องไหมครับ อย่างที่ผมบอก4ตัวเนี่ยถ้าเราเลี้ยง5เดือนทุนจมไปแล้วนะครับ5เดือนโดยที่เราไม่สามารถเอาทุนไปต่อได้เลยแต่2ตัวเนี่ย เลี้ยงระยะใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณสัก2เดือนเนี่ยแต่คือ2ตัวเนี่ย ขายไป2รอบแล้ว2ชุดแล้วถูกต้องไหมครับได้กำไรไป2รอบแล้วอ่ะได้กำไรไปหลายหมื่นแล้วอ่ะแต่ตัวเนี้ยยังไม่ได้กำไรสักหมื่นเลยฝั่งเนี้ยฝั่งผอมอ่ะลองคิดดูถูกต้องไหมครับ วัวผอมเนี่ยบางทีอ่ะใช้ระยะเวลา5เดือนกว่าจะได้ขายถูกต้องไหมครับ แต่ไอ้2ตัวเนี่ย5เดือนเหมือนกันแต่คือ5เดือนเนี่ยขายไปแล้ว2รอบขายไปแล้ว2ชุดระยะเวลาเท่ากันระยะเวลาห่างกันแต่กำไรตัวนี้ได้2รอบตัวนี้ได้รอบเดียวถูกต้องไหมครับ จากตัวเนี้ยได้แค่หมื่นเดียวตัวเนี้ยกลายเป็นได้ 20,000 แล้วภายในประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยลองคิดดูว่าถ้ามันได้เยอะมากกว่านั้นล่ะครับ ถ้ามันได้ตัวละหมื่นกว่าหรือได้ตัวละอาจจะได้ตัวละหมื่นกว่า2ตัวก็ได้ 20,000 แล้ว แล้วถ้าขาย2ชุด2ชุดก็ได้ 40,000 แล้วไอ้ฝั่งนี้ยังไม่สักหมื่นเลยบางทีอาจจะได้แค่หมื่นกว่าบาทระยะเวลาเท่ากันถูกต้องไหมครับเนี่ยเหมือนที่ผมคิดพี่น้องอย่าคิดนะครับว่าวัวอ้วนเนี่ยเขาจะ เอามาเลี้ยงแล้วมันจะไม่ได้กำไรวัวอ้วนเนี่ยนะครับมันได้กำไรผมจะบอกให้ใครไม่เชื่อผมไม่ต้องทำตามผมนะใครอยากจะคิดต่างคิดอะไรก็เชิญตามสบายนะที่ผมบอกผมไม่ว่า ผมบอกเลยว่าใครคิดตามผมใครทำไปตามผมเนี่ยพี่ๆน้องๆจะ ลองศึกษาคลิปกันดูเลือกซื้อวัวของผมนะครับเนาะก็จะได้รู้ว่าทำไม ผมถึงเลือกซื้อวัวแบบนี้เลือกซื้อวัวอ้วนแล้วเราจะทำกำไรไปด้วยกันครับทำตามแบบผมได้มาแล้วก็ลงกลุ่มพยายามลงกลุ่มถ่ายรูปดีๆลงกลุ่มเนี่ยครับผมบอกเลยว่าไม่นานหรอกครับวัวท่านก็ต้องได้ขาย เพราะว่าในเฟซเนี่ยเขาดูกันเป็นหลักพันหลักหมื่นอยู่แล้วในกลุ่มเนี่ยเขาดูกันตลอดมันดูมากกว่า ตลาดวัวด้วยซ้ำผมจะบอกให้ในตลาดวัวดูไม่กี่ร้อยคนนะครับแต่ใน Facebook เนี่ยดูเป็นพันคนเลยนะเนี่ยผมถึงบอกว่า วัวอ้วน สำหรับผมคือวัวที่กำไรมากกว่าวัวผอมครับ ผมบอกเลย คลิปนี้ ก็ถ้าผมไปกล่าวล่วงท่านพี่ๆน้องๆท่านไหนที่มีแนวทางการซื้อวัวอยู่แล้วผมก็ต้องกล่าวขอโทษนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไป กล่าวล่วงหรือมีเจตนาที่จะไปก้าวก่ายพี่ๆน้องๆท่านไหนที่เขามีแนวทางก็ คลิปนี้ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบก็ขอให้พี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม คลิปต่อไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะมีความรู้อะไรดีๆมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย วัวอ้วน